สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบานะอันนี้ก็เป็นความเชื่อตามศาสตร์ดวงดาวเนาะนะครับพอดวงพิชัยสงครามเนี่ยก็จะมีความละเอียดอันนี้เราจานมือหมดเลยนะฮะ
นะฮะเนื่องจากว่าดวงพิชัยสงครามก็ค่อนข้างที่จะมีราคานะผมก็เอาข้อมูลนะครับเกี่ยวเรื่องของดวงพิชัยสงครามเนี่ยมาไว้ในช่องผมนะครับก็มีของหลายอาจารย์นะฮะผมไว้ใน playlist ในช่องของผมเนี่ยแหละนะครับหลายคลิปเลยนะยังไงก็รบกวนเข้าไปดูก่อนนะครับนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีสิงห์ประจำเดือน ตุลาคมเอาละฮะชาวราศีสิงห์เนี่ยนะครับจะมีดาวประจำตัวคือดาวพระอาทิตย์นะดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นตัวแทนของเกียรติยศ ชื่อเสียงเป็นตัวแทนของผู้ที่มีอำนาจเปรียบเสมือนพระราชาเปรียบเสมือนราชสีห์คนที่เกิดอยู่ภายใต้ของคนที่มีลัคนาอยู่ราศีสิงห์เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นผู้นำคนนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนตุลาเป็นยังไงเอาละนะในช่วงนะครับของวันที่หนึ่งนะครับไปจนถึงวันที่สิบหก เนี่ยนะครับ ก็ยังคงอยู่ในราศีกัน นะ อยู่ในราศีกันเนี่ยเขาเรียกว่าตัวเราเองวิ่งเข้าไปหารายได้อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวเรื่องของการเงินการทองเนี่ยนะครับเราวิ่งเข้าไปในช่วงนี้ถือว่าจะให้คุณกับดวงชะตา ช่วงจังหวะที่ดีนะครับก็คืออยู่ในช่วงของวันที่หนึ่งนะครับไปจนถึงวันที่เจ็ดเนี่ยอันเนี้ยเขาเรียกว่าเข้าตำแหน่งภูมิปาโลฤกษ์นะที่เป็นฤกษ์เกี่ยวเรื่องของความมั่นคง นะครับฤกษ์ของ บางสิ่งบางอย่างที่ทำแล้วเนี่ยนะมันจะเด่นในเรื่องของการได้มาซึ่งหลักทรัพย์การได้มาซึ่งทรัพย์ ได้มาในเรื่องของที่ดินนะครับ ถ้าเป็นการให้ฤกษ์นะครับเวลาเสวยฤกษ์ นะครับภูมิปโลแห่งฤกษ์เนี่ยนะครับเหมาะสำหรับที่จะทำอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องของการ ปลูกบ้านนะก่อร่างสร้างอาคารขึ้นเสาเอกตั้งศาลพระภูมิ นะหรือสร้างปราสาทหรือทำการรับข้าราชการบางคนก็ซื้อที่ดินนะครับบางคนก็อยู่ในช่วงของปลูกผลไม้รากไม้อะไรต่างๆที่เกี่ยวเรื่องของกสิกรรมต่างๆนะบางคนก็อยู่กันเรื่องของการออกรถยวดยานพาหนะหรือซื้อที่อยู่อาศัยนะครับและถ้าบุคคลใดก็แล้วแต่ที่เกิดในเรื่องของภูมิปโลก็จะโดดเด่นในเรื่องพวกนี้นะฮะนะแรกเกิดมา ดวงเนี่ยเป็นภูมิปโลฤกษ์เนี่ยก็จะเด่นในเรื่องของหลักทรัพย์ที่ดินเป็นลักษณะประมาณนี้เอาละนะชาวราศีสิงห์เนี่ยนะวิ่งเข้ามาอยู่ในเรือนของราศีกันเสวยภูมิปโลฤกษ์นะ ช่วงจังหวะที่ให้คุณอีกช่วงหนึ่งก็คือในช่วงของวันที่เจ็ดจนถึงวันที่สิบเนี่ยเขาเรียกว่าได้ภูมิปโลเกาะนวางปุเอก นะครับนี่เลยเกาะนวางปุเอกตรงเนี้ยเป็นจังหวะที่ดีเลยนะฮะสำหรับชาวราศีสิงห์จะทำอะไรก็แล้วแต่นะทำให้ตัวเองมีทรัพย์สินมีเงินทองเกี่ยวกับเรื่องของรายได้รายรับอะไรต่างๆถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับนะแล้วหลังจากนั้น นะครับก็ ย้ายราศีนะครับในวันที่สิบเจ็ดนะเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาเจ็ดนาที นะวิ่งเข้ามาอยู่ในเรือนของสหชะนะที่เขาเรียกว่าการติดต่อการติดต่อช่วงไหนที่ให้จังหวะดีก็คือในช่วงของวันที่ยี่สิบสี่ ไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดอันเนี้ยเสวยเทวีฤกษ์ นะอันเนี้ยให้คุณกับดวงชะตาเทวีก็เป็นฤกษ์ที่เกี่ยวกับเรื่องของความสะดวกสบายนะครับเป็นฤกษ์ที่ได้รับความนิยมชมชอบนะคนเมตตาสงสารคนเอ็นดูคนรักใคร่เต็มใจที่จะช่วยเหลือเรานะทีนี้เนี่ยเราวิ่งเข้าไปลักษณะประมาณเนี้ยนะเขาเรียกว่าตนุนะครับวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของการติดต่อ จังหวะเนี้ยถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับช่วงนี้ถ้าเป็นคนทั่วๆไปเนี่ยนะครับมันจะเป็นช่วงที่ตัวเราเองเนี่ยค่อนข้างที่จะเนื้อหอมนะนะมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีคนไปมาหาสู่คนแวะเวียนมาหาก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นช่วงที่เราอัธยาศัยดีเนี่ยนะครับนะก็จะโดดเด่นในเรื่องของการเข้าหาผู้คนการเข้าสังคมเราเข้าไปในหมู่เพื่อนฝูงอะไรประมาณนี้นะก็จะเด่นนะครับในเรื่องของการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นนะครับชอบในเรื่องของการติดต่อการสื่อสารนะเดินทางเพื่อธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะเข้าสมาคมการเจรจาอะไรประมาณนี้นะเด่นในเรื่องของการทูต นะก็ถือว่าก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะนะครับนะตัวเราเองวิ่งประมาณนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ของการเดินทางก็ต้องระวังนิดนึงนะด้วยมฤตยูเนี่ยนะครับเล็ง กับดาวพระอาทิตย์มฤตยูแปลว่าภัยอาเพศดาวมฤตยูตอนนี้เป็นสถิตเรือนอยู่ในราศีเมษ นะที่เป็น เจ้าเรือนสุภะที่แปลว่าการติดต่อ หรือการเดินทางไกลนะเพราะเนี้ยการเดินทางเล็งกับการเดินทางแล้วเป็นดาวมฤตยูเล็งตนุรักเรานะชาวราศีสิงห์ก็มีเกณฑ์ที่จะเดินทางไกลนะครับไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะแต่การเดินทางไปลักษณะประมาณนี้นะก็ในระวังในเรื่องของเอ่ออุบัติเหตุอะไรต่างๆนะแต่ก็ดูแล้วก็ เข้ามาในจังหวะที่ฤกษ์ดีอ่ะนะยังอยู่ในฤกษ์ของเทวีฤกษ์เนี่ยก็ถือว่าถือว่าโอเคแหละนะถือว่าโอเค แต่ว่าสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือนะฮะในเรื่องของการเดินทางการติดต่อดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของเกียรติยศชื่อเสียงนะถูกถ้ามฤตยูเล็งก็มีเกณฑ์ที่จะ ตัวเราเองนะถูกใส่ร้ายป้ายสีตัวเราเองเนี่ยนะถูกคนลบหลิ่วเกียรติในกรณีที่ดาวพระอาทิตย์ปีนี้นะเป็นการกินีจรมันจะกลายเป็นลักษณะประมาณนั้นนะพอกลายเป็นการกินีจรเนี่ย พอมฤตยูเล็งเข้ามาด้วยเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่เราจะเสียหายในเรื่องของเกียรติยศชื่อเสียงถูกใส่ร้ายป้ายสีความสง่างามมีปัญหาอะไรประมาณนี้แล้วเกิดเหตุจากสังคม เป็นสาเหตุสังคมก็คือตั้งแต่คนสองคนขึ้นไปไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงเป็นพี่น้องเป็นคนสนิทเป็นคนชิดเชื้ออะไรกันต่างๆนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเดชศรีมนตรีก็เบาลงนะมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะจ๊ะ อ่ะต่อไปนะครับเรามาดูในเรื่องของ การเงิน ดาวการเงินเนี่ยก็คือ คือดาวพระพุธเนาะ ดาวพระพุธเนี่ยเป็นเกี่ยวกับเรื่องของลาภผลจริงๆนะทั้งลาภะ นะทั้งการเงินรายได้ นะหลังจากที่ตัวเราเองเนี่ยในช่วงครึ่งเดือนแรกหนึ่งถึงสิบหกเนี่ยเราหาเงินเต็มๆแล้วนะทีนี้ไอ้เจ้าเรือนเองเนี่ยนะครับนะเข้าไปอยู่ในราศีตุล นี่เลย เข้าไปอยู่ในราศีตุลช่วงนะครับในช่วงของวันที่หนึ่งนะครับจนถึงวันที่เก้า นะไอ้ช่วงนี้เขาเรียกว่าการเงินเนี่ยได้จากการติดต่อการเงินได้จากการประสานงานมีการเดินทางมีการโฆษณามีการใช้วาจงวาจาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเพื่อทำให้มันมีเพื่อทำให้มันเป็นเกี่ยวในเรื่องของการเงินการทองอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ด้วยดาวพระพุธเองเนี่ยท่านองศาเดินถอยหลังอยู่ แล้วพระพุธเองก็เล็งกับดาวมฤตยูดาวมฤตยูเนี่ยเขาเรียกดาวภัยอาเพศภัยอาเพศที่เกิดจาก การติดต่อด้วยคำพูดคำจาเอกสารเราก็ต้องระมัดระวัง นะครับนะถ้ามันมีเกณฑ์ที่จะ ติดต่อเพื่อ บางสิ่งบางอย่างเพื่อความสำเร็จบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเพราะว่าเขาไปเล็งกันอยู่ในเรือนของสุภะเนาะ นะฮะไอ้ตรงเนี้ยก็ต้องระมัดระวังกันพอสมควรนะเรื่องของเอกสารปลอม นะการใช้คำพูดจาล่อลวงล่อหลอกนะทำให้เราเสียหายอะไรประมาณนี้นะครับก็มีส่วนที่จะต้องระมัดระวังเอาหลังจากนั้นนะครับ ก็ย้ายเข้ามาในราศีกันไอ้ตรงเนี้ยก็ต้องบอกว่า เฮงเลยนะเจ้าเรือนการเงินนะครับเจ้าเรือนลาภะ นะวิ่งเข้ามาเป็นเกษตราธิบดีได้ตำแหน่งมหาอุดที่แปลว่าสูงส่งได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะที่แปลว่ามั่นคงตรงนี้แหละส่งผลให้ชาวราศีสิงห์เนี่ยการเงินหรือโชคลาภนะเกิดจากการติดต่อด้วยเกิดจากทำให้มันมีทำให้มันเป็นด้วยก็คือจะรู้สึกว่าเออช่วงนี้เราโชคดีเหลือเกินนะเกี่ยวเรื่องของรายได้มีโอกาสเข้ามาหลายๆอย่างหลายๆทางนะเพราะเป็นทั้งลาภะมากระดุมพระเนี่ยบางทีเงินเนี่ยเข้ามาหลายทางหลายช่องทางนะถ้าเกิดเราไม่มี นะครับ ช่องทางในการได้เงินได้ทองเนี่ยก็หาโอกาสนะอะไรที่พอจะทำให้มันเป็นเงินเป็นทองได้เนี่ยก็ลองดูนะบางคนก็อาจจะ มีงานประจำอยู่แล้วก็อาจจะดูว่าตัวเราเองเนี่ยมีความสามารถพิเศษในเรื่องอะไรนะก็ไปรับจ็อบ นะรับงานนอกมั่งบางคนก็มี skill พิเศษเกี่ยวกับเรื่องที่ตัวเองถนัดนะก็ไปรับสอนอะไรประมาณเนี้ยนะก็จะให้คุณกับดวงชะตาสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับเพราะว่าเวลาลาภะมากระดุมพระเนี่ยเขาเรียกว่าเงินเนี่ย เข้ามาหลายช่องทางเราก็ไปทำให้มันเกิดหลายช่องทางมันจะได้เงินมันจะได้เยอะนะและดาวที่เป็นเกษตรเนี่ยเขาเรียกว่าจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะอะไรที่มันเป็นเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องความสำเร็จอะไรต่างๆเนี่ยก็จะให้คุณกับชาวราศีสิงห์มากนะต้องบอกว่าอย่างนี้เลยนะและช่วงจังหวะที่ดีเนี่ย นะครับหลังจากที่ย้ายในราศีกันในวันที่สิบนะ สิบสองนาฬิกาสามสิบห้านาทีจังหวะที่ดีเลยก็คือจะเป็นจังหวะตั้งแต่วันที่ สิบแปด นะเป็นต้นไปนะครับจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยเขาเรียกว่าเสวยภูมิปโลฤกษ์นะแล้วเสวยนวางปุเอกด้วยปุเอกนี่แปลว่าคุ้มโทษคุ้มภัยนะอันนี้ให้คุณกับดวงชะตานะสำหรับดาวพุธนะนะครับแล้วในช่วงที่ดาวเนี่ยนะพระพุธจะเดินปกติก็คือในช่วงของวันที่ยี่สิบสองถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดนะอันเนี้ยนวางปุเอกด้วยนะครับแล้วก็เข้าฤกษ์ภูมิปโลแห่งฤกษ์นะปุเอกก็คือนะเกาะนวางจันทร์ตรงนี้นะ ก็จะโดดเด่นนะครับทำให้ตัวเราเองเนี่ยหาเงินหาทองนะตามความหมายดาวจันทร์ก็คือบริการเข้าไป take care อย่าถือเนื้อถือตัวนะอ่อนน้อมถ่อมตัวเนี่ยนะครับจะให้คุณกับดวงชะตาเข้าไปบริการเข้าไปช่วยเหลือเขาเนี่ยนะจะทำให้นะครับเกิดเงินเกิดทองก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับการเงินเป็นเกษตรลาภะเป็นเกษตรเนี่ยก็ถือว่าเฮงแล้วล่ะนะจ๊ะเอาละต่อไปมาดูในเรื่องของความรักนะความรักเนี่ยก็คือดาวพระราหูเนาะเป็นเจ้าเรือนคู่ครองเขาเรียกปัตตนิความรักอ่าวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของนี่เลย กัมมะนี่ปัตตนิมรณะสุภกัมมะนะกัมมะแปลว่าการงานการกระทำปัตตนิไปอยู่ในเรือนของกัมมะก็มีเกณฑ์สำหรับคนโสดคุณมีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่ถูกอกถูกใจจากสายงาน มีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่คุณถูกอกถูกใจจากการปฏิบัติหน้าที่อะไรต่างๆนะอันนี้มีเกณฑ์และส่วนที่หนึ่งนะครับเอาล่ะสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วก็มีเกณฑ์ที่ตัวเราเองนะฮะจะได้คู่เป็นคนที่ขยันนะครับในเรื่องของการทำงานทำการอะไรต่างๆนะมีคู่แล้วก็สามารถก่อร่างสร้างตัวนะทำให้ตัวเราเองเนี่ยมีความมั่นคงในอาชีพมีความมั่นคงในวิถีชีวิตได้แต่บางกรณีบางท่านนะครับเวลาปัตตนิมาอยู่ในเรือนของกรรมะเขาเรียกว่า ทำงานจนลืมคู่อันนี้คุณต้องระมัดระวังนะถ้าเกิดใครเองมีพฤติกรรมในเรื่องของ เอ่อทำงานเนี่ยจนแบบหามรุ่มหามค่ำมีความขยันจนแบบว่าไม่สนใจครอบครัวไม่สนใจแฟนเลยอะไรประมาณนี้นะอันเนี้ยเดี๋ยวมันจะเป็นปัญหาครอบครัวกันนะได้เพราะคนที่ปัตตนิไปกรรมะเนี่ยเขาเรียกว่าบางคนนะเขาเห็นคู่อ่ะเขาเรียกคืองานอ่ะคู่คืองาน หมกมุ่นอยู่กับการทำงานจนเป็นคู่ในการทำงานจนไอ้แฟนตัวจริงๆที่อยู่อะไรเงี้ยไม่สนใจใยดีเลยอะไรประมาณนี้นะก็ต้องระมัดระวังเดี๋ยวความสัมพันธ์มันจะมีปัญหานะจ๊ะเอาละต่อไปราหูเนี่ยถ้าอยู่ในภพ ที่สิบ เขาเรียกว่าจะเป็นราหูที่เป็นนักวางแผนนะเก่งในเรื่องของการงานอะไรต่างๆเพราะราหูเนี่ยเป็นเรื่องของไหวพริบปฏิภาณอยู่แล้วนะจะทำงานเก่งนะช่วงนี้ชาวราศีสิงห์เนี่ยใครได้ไปเป็นลูกน้องนะก็จะเก่งเพราะชาวราศีสิงห์เนี่ยจะวางแผนเก่งจะทุ่มเทให้กับการงานเนี่ยเถ้าแก่เนี่ย happy เลยเจอชาวราศีสิงห์อ่ะเพราะว่ามีปัตตนิเนี่ยไปเป็นคู่คือทำงานเป็นคู่ครองเนี่ยคนที่ได้ลูกน้องเป็นชาวราศีสิงห์เนี่ยถือว่าเฮงไปนะสบายไปเพราะเขาขยันแล้วตอนนี้ชาวราศีสิงห์เนี่ยขยันมากทำให้เกิดเงินเกิดทองอะไรต่างๆเนี่ยแหละอันนี้ถือว่าเป็นเป็นเป็นจังหวะที่ดีเลยนะครับสำหรับชาว ราศีสิงห์นะงานก็เด่น นะครับเงินก็ดีติดต่อก็เด่นอ่าอ่ะเรามาดูกันต่อนะในเรื่องของการงาน ดาวการงานจริงๆของดาว ชาวราศีสิงห์ก็คือดาวพระศุกร์ นะแล้วก็ดาวเจ้าเรือนการติดต่อด้วยตาหะชะที่แปลว่าการติดต่อ วิ่งเข้ามาทับลัคนาอีกอือหือ นะเขาเรียกงานเนี่ย เข้าถึงตัวเลยนะปัตตานีเป็นกรรมะไม่พอเจ้าเรือนกรรมะมากุมลัคนาด้วยนะครับก็ในช่วงนะครับวันที่หนึ่งนะครับไปจนถึงวันที่ยี่สิบสาม นะก็อยู่ ในราศีสิงห์ยังไม่ย้ายนะ ตำแหน่งนี้นะเขาเรียกว่ากัมมะกุมลัคนาก็จะในเรื่องของความรับผิดชอบงานเยอะงานมากงานดกนะมีความสามารถในเรื่องของเกี่ยวกับการงานอะไรต่างๆมีความรับผิดชอบอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะและดาวพระศุกร์เนี่ย กุมลัคนาด้วยเขาว่าเป็นผู้ไม่ว่างเว้นจากงานนี่นะพูดง่ายๆว่าเป็นคนที่รักงานมากอ่ะนะมีจิตใจฝักใฝ่อ่ะนะครับอยู่กับการทำงานตลอดเวลาเลยนะแล้วก็เป็นคนที่โชคดีเกี่ยวกับเรื่องของการงานนั่นหมายความว่าคนที่ตกงานคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้งานนะคนที่ว่างงานอยู่ก็มีเกณฑ์ที่จะได้งานนะก็ต้องบอกว่าจังหวะนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นจังหวะที่ดีนะสำหรับชาวนะครับราศีสิงห์นะสามารถประสบผลสำเร็จในเรื่องของความมุมานะความเพียรพยายามนะเขาเรียกว่าจะมีงานเข้ามาตลอดเนี่ยนะแล้วก็หมกมุ่นอยู่กับงานไอ้ตรงเนี้ยบอกได้เลยนะ ปัตตนิไปกรรมะกรรมะกุมลัคนาลักษณะประมาณนี้เนี่ยนะครับคนที่เป็นคู่ครองนี่ต้องต้องบอกว่าเลยต้องต้องคุยกันให้ดีอ่ะนะต้องคุยกันให้ดีอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีปัญหาในเรื่องของของความสัมพันธ์นะว่าใจจดจ่อถ้าคุยกันด้วยเหตุผลไม่ไม่เป็นไรไงกลัวคุยกันแล้ว ตะคอกใส่อะไรเงี้ยเออเนี่ยอันนี้เดี๋ยวมันจะมีปัญหากันนะอันในส่วนนี้เราก็ต้องระวังแต่ถามว่าดีไหมดีนะคู่ครองเราขยันหาเงินหายันก่อร่างสร้างตัวก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะ นะครับเอาละหลังจากนั้นนะครับในช่วงของวันที่ ย้ายละกันนะย้ายไปในราศี ตุลเออราศีกันนี่เลยวิ่งเข้าไปปึ้ง เขาเรียกว่ากัมมะมากดุมพะนะ กัมมะแปลว่าการงาน กัมมะแปลว่าการกระทำการกระทำอะไรก็แล้วแต่ทำให้ก่อเกิดเงินทำให้ก่อเกิดรายได้ ทำให้เกิดลาภเกิดผลเกิดความสำเร็จดาวเจ้าเรือนกัมมะกลุ่มกับดาวเจ้าเรือนลาภะกลุ่มกับดาวเจ้าเรือนกันเงินแล้วเป็นคู่ธาตุกันอีกต่างหากนะนะอยู่ในเรือนของธาตุตรงนี้นะ ตำแหน่งนี้นิดนะแต่ไม่ต้องกลัวเพราะดาวพระศุกร์เนี่ยทำให้ฟื้นคู่ธาตุทำให้ดาวพระศุกร์ฟื้นจากนิดกลายมาเป็นน้องๆเกษตรได้นะก็ถือว่าโอเคละนะจังหวะนี้เรื่องของการเงินการทองเรื่องของการงานอะไรเงี้ยนะดีมากเลยนะครับสำหรับชาวราศีนะครับสิงห์แล้วจังหวะนะที่ที่ให้คุณนะก็ต้องบอกว่าอย่างนี้นะจังหวะที่ให้คุณเนี่ยกับชาวราศีสิงห์เนี่ยนะครับจะเป็นในช่วงของวันที่เก้านะถึงวันที่สิบห้านี่ตอนที่อยู่ตรงเนี้ย นะเขาเรียกว่าเอ่อ ไอ้โทษทีฮะในช่วงของวันที่เจ็ดถึงวันที่เก้านะการงานจะดีเลยเขาเรียกว่าเป็นทริโทปุเอกนี่นะเขาปุเอกเลยเนี่ยทริโทปุเอกนะอันนี้คือให้คุณกับดวงชะตาหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ ช่วงที่ต้องระมัดระวังนะก็คือในช่วงของวันที่สิบนะจนถึงวันที่สิบสามอันนี้เขาเรียกว่าติดนวางพิษคุดเลยทำให้คุณภาพดาวเนี่ย นะมันลดน้อยถอยลงแต่เนื่องจากว่ามาติดพิษคุดในฤกษ์ที่มหัทโนฤกษ์เนี่ยจากที่มันจะโดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็โดนแค่ห้าสิบนะและยิ่งเข้าฤกษ์ดีด้วยอะไรเดียวมันก็โดนไม่เต็มนะก็ถือว่าไอ้เรื่องของการงานถ้ามันจะสะดุดหรือมันมีปัญหาให้ปวดหัวเนี่ยนะก็จะเป็นในช่วงของวันที่สิบถึงวันที่สิบสามนะเวลาจะติดต่อทำการอะไรในช่วงนี้เกี่ยวเรื่องของสายงานก็ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะแต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็ก็ต้องใช้สตินะครับในการดำเนินนะครับเกี่ยวเรื่องของการงานต่างๆแต่จังหวะที่ให้คุณเลยนะนะก็คือในช่วงของวันที่สิบเก้า นะครับจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยนะครับอันนี้เขาเรียกเข้านวางปุเอกในราศีธาตุไฟเนี่ยจะมีปุเอกสองเรือนนะ เรือนในราศี นวางลูกที่สี่กับนวางลูกที่แปดอันนี้จะเข้านวางลูกที่แปดก็จะให้คุณกับดวงชะตาในช่วงของวันที่สิบเก้าจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดนะเอาละแล้วก็ย้ายไป นะครับวันที่ยี่สิบสี่เนี่ยอยู่ในราศีกันนะ สิบสามนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีนะฮะเข้าไปตรงนี้ก็เด่นในเรื่องของการเงินอะไรต่างๆประมาณนี้นะอ่ะอีกเรือนหนึ่งสหชะนะไปกุมลัคนา นะก็แปลว่าสังคมเพื่อนฝูงพี่น้องอะไรต่างๆนะเพื่อนสนิทมิตรสหายอะไรต่างๆเนี่ยแวะเวียนเข้ามาหาเรานะสังคมยอมรับเรานะถ้าเราเป็นคนที่ค้าขายออนไลน์หรือเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยก็จะมีลูกค้าเนี่ยแวะเวียนเข้ามาหาเรานะเพราะสังคมเข้าหาเรานะไอ้ตรงนี้ถือว่าเป็นจังหวะดีแล้วเป็นจังหวะดีก็อย่างที่ผมบอกนะจะเป็นในช่วงของวันที่ นะที่ให้คุณนะก็คือ ในช่วงของวันที่เจ็ดถึงวันที่เก้านะครับแล้วก็วันที่สิบเก้าถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดอันนี้จะให้คุณแต่จังหวะที่ไม่ให้คุณนะก็จะเป็นในช่วงของวันที่สิบถึงวันที่สิบสามนะจ๊ะเอาละต่อไปสหชะก็วิ่งเข้ามาอยู่ในเรือนของการเงินนะเขาเรียกว่า มีการติดต่อมีการเดินทางเพื่อให้เกิดเงินเกิดทองเกิดลาภเกิดผลเกิดความสำเร็จอะไรต่างๆถือว่าเป็นจังหวะที่ดีแต่เว้นสำหรับคนที่นะครับมีดาวพระศุกร์นะ ถ้าเป็นการกินีมันมันมีเกณฑ์นะว่าจะมีเพื่อนฝูงพี่น้องคนใกล้ชิดเนี่ยมาเบียดเบียนเรื่องของการเงินนะเพราะอะไรดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนสหชะด้วยสหชะก็แปลว่าพี่น้องเพื่อนฝูงคนใกล้ชิด มาหาเรื่องการเงินก็มาเอาผลประโยชน์เราเกี่ยวเรื่องของการเงินถ้าเราระวังได้เราก็ระมัดระวังนะจ๊ะนะฮะมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะจ๊ะเอาละ <coughs> เรามาสรุปกันหน่อย นะชาวราศีสิงห์เนี่ยนะเดือนนี้จะเด่นในเรื่องของการเงินรายได้เพราะดาวเจ้าเรือน ลาภะ ดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ย นะมาอยู่ในเรือนการเงินและเป็นเกษตรดาวเจ้าเรือนการงานก็วิ่งเข้ามาอยู่ในเรือนของการเงินตัวเราก็วิ่งเข้ามาอยู่ในเรือนของการติดต่อนะเรือนบุตตะก็เป็นเกษตรนะแต่เรื่องของบุตรบริวารยังไงก็ต้องระวังแหละเพราะมาจากเจ้าเรือนมรณะด้วยมาจากเจ้าเรือน เอ่ออริด้วยปุตตะบางทีบอกว่าอาจารย์ผมไม่มีลูกไม่มีหลานก็ได้บางทีปุตตะแปลว่าไอเดียจินตนาการความคิดอ่านของเราด้วยไม่ได้เกี่ยวคนอื่นเลยเราเนี่ยแหละความคิดเห็นของเราเนี่ยทำให้ตัวมีปัญหาแต่ด้วยดาวที่เป็นเกษตรตาที่ดีช่วยได้ นะช่วยได้อาจจะมีความคิดมีการตีในหัวแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยตกตะกอนเป็นสิ่งที่ดีกับเรา นะครับนะมันจะเป็นลักษณะนี้แต่ก็อยากจะให้สวดมนต์ไหว้พระนิดนึงนะครับดาวอังคารตกมรณะ นะดาวพระเกตุตกอริเนี่ยสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมนะก็จะให้คุณเกิดดวงชะตานะครับเอาละนะก็จบคลิปไว้แค่นี้นะครับยังไงก็กราบขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมยังไงเดี๋ยวผมขอฝากช่องใหม่ผมไว้นิดนึงนะครับชื่ออาจารย์ เกตเก้าไพ่เทพฮินดูช่องนี้เนี่ยก็เพิ่งทำมานะฮะมีคนติดตามก็อยู่ประมาณสามร้อยกว่าคนนะใจก็อยากจะได้สักประมาณพัน คนเพื่อจะได้ทำตามกฎเกณฑ์ของ YouTube นะครับสี่เอ่อคน ติดตาม หนึ่งพัน แล้วก็มียอดคนดู สี่พัน ชั่วโมงนะก็จะสามารถเปิด รายได้ได้นะครับเราก็จะได้ทำคงทำคลิปที่เกี่ยวกับวิชาโหรนะครับ หลากหลายขึ้นนะจ๊ะเอาละนะก็จะมีช่องเพื่อนผมด้วยอันนี้ก็ขอฝากด้วยชื่อเอ่อ Wanna Be With You นะอันนี้เป็นช่องเกี่ยวกับผีเลยนะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของฆาตกรรมอะไรต่างๆซึ่งมันมากผมเอาไว้ในช่อง playlist ของผมเนี่ยนะมีอยู่ห้าสิบกว่าคลิปเนี่ยนะฮะทำดีมากนะครับแต่เนื่องจากว่าไม่มีใครเห็นคลิปเขาก็เลยมีคนติดตามปีนึงอ่ะมีคนติดตามอยู่ประมาณสองร้อยกว่าคนนะครับผมก็นะอยากจะช่วยเพื่อนนะครับให้มีคนติดตามได้สักพันหนึ่งก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปเช่นกันนะยังไงผู้ที่เข้ามาแล้วเนี่ยขอความกรุณานะครับกดให้ช่องเพื่อนผมด้วยนะแล้วก็ให้ช่องใหม่ผมด้วยนะจะเป็นพระคุณไปอย่างสูงเลยนะจ๊ะนะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับเจริญด้วยอายุวันนะสุขภาระรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกท่านนะครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ